สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีสุดหล่อมานำเสนอเพิ่มหนึ่งคันครับ จากค่ายยักษ์ใหญ่สีเขียวนะครับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ถือว่าดำดุมาเลยนะฮะ ของแต่งมีครบๆนะครับ คันนี้นะฮะ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะครับ สวยใสครับ ล้างทำความสะอาดให้เอี่ยมๆครับ นี่ฮะพาชมนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆมาเลยนะครับ สามารถเช็คสภาพรถได้เลยนะครับ อ่า เนี่ย คันนี้ได้ของแต่งพอสมควรครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงของแต่งให้ให้ชมนะครับ มีชิวหน้าพร้อมครอบหน้าของ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ครับ ตัว หกสามหก นะครับ ตัวนี้นะ มีช่องแรมแอร์อยู่ด้านหน้านะครับ มีการ์ดแฮนด์นะครับ มีปิด อ่า มีเขาเรียกว่าฝา ฝาปิดอะไรนะ ฝาปิดโช้คแต่งนะครับ กันสะบัดนะครับ ปรับได้ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ สวยๆครับ เนียบๆครับ แฮนด์แต่งนะครับ แฮนด์เดิมมีให้นะครับ ดูสภาพรถนะครับ เห็นชัดๆนะครับเพื่อนๆ คันนี้ได้ทำการตัด catalytic ออกแล้วครับ นี่ มีรอยเชื่อมตัด cat ออกเรียบร้อยแล้วนะ slip-on เป็นไทเทเนียมแท้นะครับ ปลายเป็น Akrapovic นะครับ ตัว เกรด A นะครับ แต่เป็นแบรนด์ Infinity นะครับ ท้ายสั้นพับได้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายแต่งในตัวนะครับ นี่ ยางใหม่ๆนะครับ Corsa อาร์ เก้าสาม นะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนจากร้านน้องอานนท์โมโตไทยลำพูนนะครับ โซ่โซ่เดิมนะครับ รถวิ่งแค่หมื่นกว่ากิโลนะครับ ดู เอี่ยมๆครับ ชุดสี ชุดสีเอี่ยมๆครับ ถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีริ้วรอยล้มชนมานะครับ ชุดสีเดิมโรงงานนะครับ สวยใสครับเพื่อนๆดู สีดำนี่มันดุจริงๆนะ ดูครับ ดูยางครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเลย นี่ได้ผ้าเบรกเป็น Nexter นะฮะ โอ้โห คู่ละเก้าร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนๆ หนึบๆนะครับ เบรกหัวทิ่มท้ายยกเลยนะ <laughs> คันนี้ได้ทำการ เช็คโค้ด อ่า เอ บี เอส เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นปัญหาก็คือสายไฟหักข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่เห็นไหม สายไฟที่พันใหม่นะ นี่นี่ อันนี้คือปลั๊กมันนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยนี่นี่คือปลั๊กมัน แล้วทีนี้มันงอ แล้วสายสายไฟมันพับนานนะครับ จนสายขาดในนะครับ เอ บี เอส จะโชว์ครับ รุ่นนี้ใครแก้ไขแล้วก็จะไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกี่ยวกับ เอ บี เอส อีกนะครับ อ่า คันนี้เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันนะครับ น้ำมันเบรก น้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศให้นะครับ กรองอากาศเป็นกรองซิ่งให้นะครับ เพื่อนๆ Ninja สี่ร้อย ผมบอกเลย top speed มี หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สบายๆนะครับ อ่า นี่ฮะ เดี๋ยวพามาชมเลขไมล์นะครับ ดึงถอยหลังนิดนึงนะ นี่ดึงดึงอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้ดู คาวาซากิมีทั้งคือดึงลงและขึ้นนะครับ อ่า แล้วแต่รุ่นนะ อยู่ดีๆจะไปเปิดเฉยๆไม่ได้นะครับ ต้องดึงลงก่อน แล้วถึงจะหมุน นี่ <laughs> ทีแรกผมขับ หกห้าศูนย์ นะ นินจา หกห้าศูนย์ ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้กดสตาร์ทนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ สตาร์ทครั้งแรกของวันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราให้น้องวอร์มเครื่องสักครู่นะ ถึงจะเบิ้ลให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ได้นะ อ่า มาฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆละ เงียบๆครับ มาดูน็อตนะ คันนี้ได้ยก ทำให้สปอร์ตขึ้นนะครับ ท่านั่งสปอร์ตขึ้นนะ คันนี้น้องอานนท์ เออ น้องอานนท์ service ให้รถคันนี้เจ้าของรถนะครับ ใช้โมตุน เจ็ดพันหนึ่ง นะเพื่อนๆ เครื่องยนต์เงียบๆครับ เสียงท่อนุ่มๆ ทุ้มๆนะ นี่ เสียงท่อนุ่มๆ ทุ้มๆ เครื่องยนต์เงียบๆครับ ผมมีให้สองคันให้เปรียบเทียบนะครับ อีกคันหนึ่ง สามหมื่น กว่ากิโลของน้องกันน่ะ ยังไม่ได้ service ใหญ่ ยังไม่ได้ตั้งวาล์ว น่าจะเสียงจะดังกว่านิดนึงนะครับ อันนี้จะคือเงียบๆเลยนะ นี่ เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะเพื่อนๆ จะเอาสูงกว่านี้ก็ได้ นี่ ให้น้องวอร์มเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า สวยใสครับ ดู คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมส่งฟรีทั่วไทย มีรับประกันหลังการขาย หนึ่งเดือนหรือ สามพัน กิโลนะครับ มา มาเบิ้ลฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะ ผมบอกเลยว่าเสียงเพราะมาก นี่นะ หลุด เดี๋ยวต้องแก้ไขตัวนี้นะ หลุดหลุด อ่า ตัวนี้จริงๆปกติผมทำเองนะ ผมจะ อ่า พันสกอตเทปดำปิด แล้วก็ยัดเข้าไปแล้วกันนี้เนี่ย มันหลวมครับ มันไม่ตรง มันทำได้หลายรุ่นนะ เขาก็เลยทำให้มาแบบกลางๆนะ เนี่ย เป็นไงล่ะ อ่า เดี๋ยวคันนี้ตรงนี้ผมจะแก้ไขให้นะเพื่อนๆ <laughs> เสียหน้าหมด <laughs> หลุดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราพันสกอตเทปแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วขยายอีกที มันจะขยายให้แน่นนะ อ่า ประมาณนี้นะ นี่ สวยใสครับ คันนี้นะ คันนี้ผมไม่รู้จะแต่งอะไรเพิ่มนะ ให้เจ้าของที่ซื้อไปไปแต่งเพิ่มเองนะ แต่ผมรับประกันนะครับ รถไม่เคยล้มเคยชนมานะครับ สต็อปเปอร์เดิมนะครับ เดิมโรงงานนะครับ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นเปล่า ชัดไหม ซูมเข้าไปได้ไหม นี่นะ นี่ เห็นไหม เดิมโรงงานครับ ฝั่ง ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ด้วยนะ นี่ เดิมโรงงานนะครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ มีการสะบัดสามารถปรับหนืดได้นะครับ นี่ ปรับหนืดสุด อ่า นี่ไม่ดิ้นเลยนะ เนี่ยหนืดมาก ถ้าเบาสุด ถ้าไม่หนืดนะ เดิมๆนะ นี่ อ่า คนละแบบเลยนะ นี่ เสียงตอนเดินเบานะครับ นี่ ให้ดูหน้าเครื่องนะครับ คอท่อขัดให้แล้วนะเพื่อนๆ หม้อน้ำปกตินะครับ นี่ อ่า ผ้าเบรกลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เสียงเครื่องยนต์อ่ะ จะให้จะให้เสียงดังขนาดไหนใส่หูฟังได้เลยนะ นี่ ถ่ายเห็นชัดๆนะเพื่อนๆ นี่ เสียงเพราะนะครับ เสียงเพราะ เสียงเครื่องแน่น เงียบมากเลยนะ โอเคครับ สำหรับคันนี้นะ เปิดราคาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดทั้งเงินสดและเงินผ่อนได้นะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ มีเงิน มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ รถทุกคันนะครับ จะทำการ service ให้ก่อนการขายนะครับ ทั้งน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมัน อ่ากรอง อ่ากรองอากาศ แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ อ่า ทำความสะอาดเคลือบโซ่ให้อย่างดีนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ